สวัสดีค่ะ แล้วก็วันนี้เตยมีกระเป๋าแบบใหม่นะคะ มาแนะนำกันนี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านในนี่เลย แต่ว่าใบนี้ค่ะจริงๆแล้วเห็นแบบนะคะ ก็จะมีที่เป็นแบบก้นกลมนะคะ หรือว่าจะนำไปปรับใช้กันในลักษณะที่เป็นก้นกลมก้นเหลี่ยมอันนั้นตามที่ทุกท่านต้องการนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครถักตามนี้ค่ะ ก็จะใช้เชือกร่มรวมทั้งใบนี้นะคะ ก็คือทั้งหมดจะใช้อยู่ที่ประมาณ 300 กว่ากรัมเกือบ 400 กรัมนะคะ ก็จะใช้อยู่ประมาณนี้ และถ้าเกิดว่า ถักตามขนาดนี้ค่ะ นี่ ฐานก็จะอยู่ที่ 13 นิ้วตามนี้นะคะ แล้วก็ ในส่วนของ ความสูง ก็ 13 นิ้วเหมือนกันตามนี้นะคะ ความสูงค่ะสามารถนำไปปรับใช้ความสูงตามที่เราต้องการกันอีกทีนึงได้ หรือว่าความกว้างก็คือในคลิปเตยก็จะมีแนะนำให้ว่าต้องถักเป็นโซ่เท่าไหร่นะคะ ส่วนช่วงของวงแขนก็จะอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะคะ นั้นเดี๋ยวเราก็ไปถักตามกันได้เลยนะคะ สีเชือกที่เอามาสลับก็สามารถนำไปปรับใช้หรือว่าเลือกสีกันอีกทีนึงได้ ทีนี้ในส่วนของตัวตะเข็บค่ะ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตรงนี้ตรงช่วงของตะเข็บ แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดมีวิธีการเก็บนะคะ ขอบที่เป็นลายเดียวกันหรือว่านำคลิปนี้ไปปรับใช้กันอีกทีนึงก็ได้ นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นการถักกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ นั้นเดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เตยจะใช้เชือกร่มแบบไม่มีดิ้นนะคะ จะเป็นสีเบจอ่อน ซึ่งขนาดเชือกค่ะก็จะอยู่ที่ 1.8 ถึง 1.9 มิลประมาณนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะ เตยจะใช้เป็นเข็มอันใหม่นะคะ ก็คือจะอยู่ที่ 4/0 หรือเท่ากับ 2.5 มิล ซึ่งจะได้เห็นง่ายนะคะ แต่ว่าถ้าเข็มที่เตยมีขายก็คือจะเป็นของทิวลิปสีทองนะคะ แบบ2หัวก็คือสามารถใช้ด้าน 4/0 เหมือนกันได้นะคะ ตอนนี้ก็จะมาเริ่มต้นการถักกันนะคะ นี่ ก็จะถักโซ่ไปทั้งหมดอยู่ที่ 66 โซ่นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ทำมานะคะ ทั้งหมดอยู่ที่ 66 โซ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการให้ตัวกระเป๋ากว้างกว่านี้ ก็สามารถทำโซ่เพิ่มได้นะคะ แนะนำให้เป็นเลขคู่นะคะ ทีนี้ ก็จะมาเริ่มต้นแถวต่อไป ก็ถักโซ่มาอีกหนึ่ง แล้วก็ถอยมาถัก X ในช่องที่2ตรงนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าบางท่านนะคะจะถนัดโดยการที่ว่าคว่ำเข็มแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ดึงขึ้นมา ถ้าดึงขึ้นมาแบบนี้มันก็จะกลายเป็นเหมือนกับลักษณะตัว X ที่เป็นตัวกากบาทเลย แต่ถ้าเกิดว่า ดึงแบบที่เตยชอบดึงก็คือจะใช้อย่างนี้นะคะ มันก็จะเป็นลาย คือเรียกว่าลาย X เหมือนกันก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนที่เตยชอบถัก แต่วันนี้ เตยจะใช้เป็นวิธีการโดยการที่คว่ำหัวเข็มลงทับแบบนี้นะคะ นี่ แล้วก็ดึงขึ้นมา ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะถักแบบนี้ไปนะคะ ทั้งแถวเลย วนมาจนถึงตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตรงหัวมุมจะมาแนะนำการเพิ่มอีกทีนึง ค่ะ ตอนนี้ก็ถักแบบนี้กันไปเรื่อยๆก่อนได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมาจนถึงมุมนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สังเกตดูตรงนี้ก็จะเป็นลาย X ที่มันเป็นกากบาท ถ้าเราคว่ำหัวเข็มลงเหมือนที่แนะนำนะคะ ตรงนี้เราก็ยังคงถักเหมือนเดิมแบบนี้ คือมันจะเป็นวิธีการเหมือนกับ ให้เชือกอะค่ะ อยู่ใต้เข็มแบบนี้ เวลาที่เราดึงนะคะ ตรงนี้เราจะใส่ไปทั้งหมดอยู่ที่3หลักนะคะ ในช่องสุดท้ายตรงนี้ และเราก็ ถักวนมาต่อแบบนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะถักมาจนถึงด้านนี้กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเริ่มต้นในแถวต่อไปกันอีกทีนึงนะคะ ลายนี้จริงๆไม่ยากค่ะ เพียงแค่มันสลับสีบ้าง แล้วก็สลับลายบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง นั้นเดี๋ยวตอนนี้เตยก็จะถักเป็นลาย X แบบนี้วนกันไปก่อนเลยนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเก็บแถวนะคะ ก็จะ เก็บวิธีการแบบนี้นะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าท่านใดจะนำไป ปรับใช้โดยการที่ว่าเก็บแต่ละแถวโดยที่ตามวิธีการของทุกๆท่านอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ อันนี้ก็หลังจากนั้นค่ะ เตยก็จะขึ้นโซ่1แบบนี้นะคะ แล้วก็ถัก X เข้าไปในช่องนี้ ทีนี้เราก็จะถักแบบนี้ค่ะ วนกันไปเลยนะคะ แล้วก็เวลาเก็บแถวก็จะเก็บแบบเดียวกัน เตยจะถักไปทั้งหมดนะคะ อยู่ที่ 3 แถวนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเหลืออีกแถวนึง แล้วเดี๋ยวเตยก็จะทำเปลี่ยนสี นี่นั้นเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะถักแบบนี้วนกันไปก่อนนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็ถักมานะคะจนครบ ที่เป็นนะคะของ3แถวเรียบร้อยแล้วที่ว่าพับขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่มันก็จะอยู่ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวพอเราถักขึ้นไปเรื่อยๆค่ะมันก็จะขึ้นตามทรงของมันเองนะคะ แล้วก็มาถึงตรงช่วงที่เราจะเปลี่ยนสีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าท่านใดจะ ถักให้ตรงช่วงก้นสูงกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนี้เตยก็จะถักมา นี่นะคะสอดเข้าไปในนี้เลย แล้วก็ดึงสีใหม่ขึ้นมาเลยค่ะ สีนี้ค่ะเตยเอาไว้ตรงนี้ปกติไม่ต้องดึงหรือว่าเดินตามลายไปนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพอแถวต่อไปเราก็จะใช้สีเบจอ่อนกลับมาถักเหมือนเดิม ดังนั้นตรงนี้ค่ะเราก็จะถักต่อกันไปเลยขึ้นต้นโซ่1แล้วก็ถัก X เข้าไปในช่องนี้ค่ะ เหมือนเดิมค่ะตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะถัก สีนี้นะคะวนกันไป1แถว นั้นเดี๋ยวเตยขอถักแบบนี้กันไปก่อนนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็ถักนะคะที่เป็นของตัว X มาจนถึงมุมด้านนี้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเตรียมเปลี่ยนสีเหมือนเดิมเราก็ใส่เข้าไปในช่องนี้นะคะ แล้วก็ ดึงสีนี้ขึ้นมา สีแดงนี้ค่ะจะตัดปลายเลยก็ได้นะคะเพราะว่า สีแดงเราอาจจะไปใช้สลับข้างบนกันอีกรอบนึงแต่ณตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนมาเป็นสีเบจกันแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเบจอ่อนเราก็ขึ้นต้นโซ่1เหมือนเดิม แล้วก็ถัก X ในช่องนี้ต่อกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถัก X ตรงนี้อีก1แถว แล้วเดี๋ยวแถวต่อไปค่ะเราจะถักเป็นตัว F กันนะคะ ค่ะแล้วตอนนี้เตยก็ถักมานะคะจนถึงแถวนี้เสร็จเรียบร้อย ก็เก็บด้วยวิธีการแบบเดียวกันเลยค่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะเริ่มเป็นถักลาย F นะคะ ก็คือขึ้นต้น โซ่1โซ่2แล้วก็ถัก F เข้าไปในช่องนี้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะถักไปตามแต่ละลายเลยค่ะตามแต่ละช่องปกติแบบนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยววนมาจนถึงตรงนี้ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำในลายต่อไปกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ถัก F มานะคะเป็นหลักสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะคะทีนี้หลังจากนั้นค่ะเตยจะถักเก็บเข้าไปตรงตัวของกลางโซ่ตรงที่เราเริ่มต้นโซ่ตรงนี้2ก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงขึ้นมาเก็บ แล้วก็ขึ้นต้นโซ่1 2 3แล้วก็ เว้นตรงนี้นะคะนี่ เว้นตรงนี้1ช่อง มาใส่ตรงนี้นะคะ ถักเป็นตัว F เข้ามาใส่ในช่องนี้ จะเป็นลักษณะนี้นะคะแล้วก็โซ่1แล้วก็เว้น1ช่องแบบนี้นะคะแล้วก็มาใส่ F ในช่องนี้ โซ่อาจจะไม่ต้องถักแน่นมากก็ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ลายมันตึงช่วงไม่เท่ากัน นี่ ก็ถักโซ่1แล้วก็ F1 แบบนี้ สลับกันไปเรื่อยๆเลยนะคะจนวนนะคะมาถึงตรงด้านนี้แล้วเดี๋ยวเตยจะแนะนำขั้นตอนต่อไปกันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วตอนนี้เตยก็ ถักมาจนจะจบอีกแถวหนึ่งมันก็จะพอดีกันแบบนี้เลยนะคะ และหลังจากนั้นค่ะเราก็เก็บงานตรงโซ่1 2มาตรงโซ่ที่2แล้วก็ดึง หลังจากนั้นค่ะถัก โซ่1โซ่2แบบหลวมๆนะคะไม่ต้องแน่น แล้วก็ถัก F เข้าไปในช่องนี้1 แล้วก็เข้าไปในช่องนี้อีก1มันก็จะเป็นตามหลักไปเรื่อยๆเลยนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นค่ะ แถวต่อไปเราก็จะถักเป็น X เหมือนกับในช่วงของตรงนี้นะคะ ก็จะถัก X ไป3แถว แล้วก็เปลี่ยนสีมาสลับกัน แล้วก็ถัก X อีก1แถวก่อนที่จะไปถัก F เดี๋ยวเราก็จะสลับแบบนี้กันไปได้เลยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะถักเป็น F วนไปจนจบแถวนี้ตรงนี้ก่อนนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับเซตที่1เราก็จะทำเป็นเซตแบบนี้ไปจนได้ความสูงตามขนาดที่เราต้องการเองได้เลยค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมานะคะ F จนครบแถวนี้เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นค่ะ เราก็ถักเก็บแถวนี้ แล้วหลังจากนั้นเราก็ถักโซ่ขึ้นมา1แล้วก็ถัก X เหมือนเดิม ทีนี้การถัก X ก็จะถักไปตามแต่ละหลักแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะถักลักษณะแบบนี้นะคะ วนกันไปนะคะ จนสลับสีตามลักษณะเดียวกันนะคะ ซึ่งมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับแบบนี้ค่ะ ทีละเซต ทีละเซตขึ้นไปตามความสูงที่เราต้องการ และการสลับสี ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้สีไหนในการสลับ ซึ่งตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเตยจะถัก X เป็นแถวที่1แล้วใช่ไหมคะ ก็เปรียบเสมือนกับตรงนี้ที่เตยจะถัก X สีเบจอ่อนทั้งหมด3แถว แล้วหลังจากนั้นก็จะเอาสีที่ตัดกันมาสลับกันอีกทีนึง แล้วก็ถัก X 1แถวแบบนี้เหมือนกัน แล้วก็ค่อยมา F แล้วก็มาเป็น F 1โซ่1 แล้วก็ F แล้วก็กลับมาเป็นการถักในเซตต่อไปกันอีกทีนึง ดังนั้นตอนนี้เดี๋ยวเตยจะถักแบบนี้นะคะ วนกันไปก่อนจนได้ความสูงตามลักษณะที่เราต้องการเองได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเป็นความสูงตามขนาดที่เตยต้องการเอง แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดต้องการที่จะสูงกว่านี้ ก็สามารถปรับตามเซตขนาดขึ้นไปเรื่อยๆได้นะคะ นี่สังเกตดูมันก็จะเป็นล็อกของเซตแต่ละเซตเท่ากันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ตอนช่วงที่เก็บปลายด้านบนนี้ค่ะ ตรงนี้ พอถัก X ช่องสุดท้ายเสร็จแล้วเราก็ดึงปลายเชือกแบบนี้เลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นำมาคล้องกับตรงโซ่ตรงนี้ค่ะ นี่ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ซึ่งลายมันก็จะได้เสมอกันนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็นช่วงของการเก็บปลายเชือกกันอีกทีนึง แต่เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนี้ค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการถักในของตรงส่วนสายกระเป๋ากันนะคะ วันนี้เตยจะถักเป็นในตัวของสายตะขาบ ดังนั้นตอนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันนะคะ การถักสายตะขาบค่ะ แนะนำให้เหลือปลายเชือกตรงนี้ไว้เยอะนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นส่วนที่เดี๋ยวเราจะนำไปเย็บติดกับตัวปากกระเป๋า อันนี้เตยจะใช้เป็นสีกรมนะคะ ของตัว สายตะขาบ ก็แบบนี้เลยค่ะ โซ่1โซ่2แล้วก็ถัก X แล้วก็พลิกกลับ คล้องเข้ามาในโซ่นี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ดึง ซึ่งวิธีการนะคะ ถ้าเกิดว่าเตยเคยมีทำคลิปเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ที่เป็นของเฉพาะคลิปสายตะขาบอย่างเดียวเลย อาจจะดูจากคลิปนั้นก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ทำสายตะขาบตามความยาวที่เราต้องการ แล้วเดี๋ยวจะมาแนะนำขั้นตอนของการเย็บ ติดกับตัวกระเป๋ากันอีกทีนึงนะคะ นี่ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ถักสายตะขาบนะคะ ตรงนี้ทั้ง2เส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าอันนี้เตยก็จะเย็บเป็นตัวอย่างมาก่อน1เส้นนะคะ ด้านในเตยจะเย็บเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าการเย็บถ้าเกิดว่าใครอาจจะเย็บเรียบร้อยหรือว่าสะดวกแบบไหน อันนั้นสามารถเย็บได้ตามสะดวกกันอีกทีนึง ส่วนถ้าเกิดว่าใครถักตามลายแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่ง ถ้าแบ่งครึ่งแล้วค่ะ เตยนับเฉพาะตรงส่วนที่เป็นของตัว F ตรงนี้นะคะ ก็คือจะถอยเข้ามาทั้งหมดอยู่ที่ 12 หลัก 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเราก็จะเตรียมเย็บติดกันได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครทำสายตะขาบนะคะ ขนาดเท่ากับของเตยตรงนี้นะคะ นี่ เตยจะใช้เป็นวิธีการ สายวัดเลยนะคะ เพราะว่าถ้านับข้อมันก็จะหลายข้ออยู่เหมือนกัน ตรงนี้ค่ะ สายก็จะยาวอยู่ที่ประมาณ 22 นิ้วนะคะ ซึ่งสายค่ะสามารถปรับความยาวหรือว่าความสั้นอันนั้นตามความสะดวกของแต่ละท่านกันอีกทีนึงได้เลย นะคะ ตรงนี้ก็จะมาเริ่มต้นการเย็บกันนะคะ ส่วนวิธีการเย็บเตยก็ จะใช้วิธีการแบบนี้เลย แต่ถ้าเกิดว่าใครอาจจะไม่มีเข็มเก็บปลายเชือกใช่ไหมคะ ก็ใช้เข็มโครเชต์ของเราอะค่ะ ค่อยๆเกี่ยวขึ้นเกี่ยวลงก็ได้เหมือนกันนะคะ ตรงนี้ เตยจะเริ่มต้นแบบนี้เลยนะคะ จะเกี่ยวไปตรงช่องของขาแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเย็บลักษณะแบบนี้กันไปได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้เตยก็จะเย็บไล่มาทีละข้างแบบนี้ก่อน และหลังจากนั้นค่ะ เตยก็จะเก็บ ย้อนกลับไป โดยการที่ทำให้มันเป็นตัวกากบาทกันนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็ จะมาเก็บปลายเชือกด้วยวิธีการสอดเข้าไปนะคะ ในตัวของสายตะขาบกันอีกทีนึง เพราะว่า มันจะได้เป็นการซ่อนปลายเชือกด้วยนะคะ เตยก็จะลักษณะสอดเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ แต่มันอาจจะดึงยากเพราะว่า ตรงหัวเชือกตรงนี้ค่ะ มันจะหนา เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไฟแช็กลนปลายนะคะ เก็บให้ได้ตามความเหมาะสมแบบนี้ได้เลย ดังนั้นเดี๋ยวเตยขอไปเย็บอีกข้างหนึ่งให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเก็บปลายเชือกในส่วนของด้านในตรงนี้ และเอามาโชว์ความเรียบร้อยกันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้เตยก็ เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ดังนั้นถ้าเกิดว่ายังไงเราก็สามารถนำไปปรับใช้กันได้นะคะ และเชือกร่มก็สามารถสั่งซื้อได้ค่ะที่เพจของคือดีแฮนด์เมดนะคะ สามารถ เสิร์ชค้นหาชื่อตามนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเตยแอนเที่ยวถักไปเรื่อยไปด้วยนะคะ จะพยายามนำคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆ แล้วก็สามารถนะคะ ติดตามไว้ในเพจเพื่อที่จะได้ดูในเรื่องของ สีเชือกหรือว่าการถักที่มีหลายๆท่านนำมาแชร์กันเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ